เจสซี่ ลินการ์ด ดาวเตะชาวอังกฤษเตรียมหารือเรื่องอนาคตกับปีศาจแดงในเดือนหน้า ขณะที่ขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดยังคงพยายามที่จะคว้าตัวไปร่วมทัพด้วยสัญญาแบบถาวร เดลิเมลสื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานว่าเจสซี่ ลินการ์ดเหลือสัญญากับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกเพียงปีเดียวเท่านั้นทำให้อนาคตของเขาไม่มีความแน่นอน และทั้งสองฝ่ายจะหารือกันในเรื่องนี้ตอนกลับมารายงานตัวพรีซีซั่นในเดือนกรกฎาคมทั้งนี้โอเล่ กุนนาร์ โซชายังติดตามผลงานของเจสซี่ ลินการ์ดและพอใจกับฟอร์มที่เวสต์แฮมเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาจึงมีโอกาสที่จะดึงตัวกลับต้นสังกัดและจะเสนอสัญญาฉบับใหม่แต่ถ้ายอมปล่อยตัวก็จะตัดสินใจขายในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามครับมีความเป็นไปได้ว่าโซชาจะใช้งานเพื่อดูฟอร์มในช่วงเกมพรีซีซั่นก่อนจากนั้นค่อยตัดสินใจว่าจะเก็บไว้ใช้งานหรือจะปล่อยตัวในฤดูกาลหน้า ทางด้านสาวกปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกร้องให้แมนยูคว้าตัวโรนัลโดร่วมทีมแฟนๆปีศาจแดงอยากให้สโมสรคว้าตัวซุปเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสหลังยิง2ประตูให้ทัพฝอยทองแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอร้องให้สโมสรพยายามเซ็นคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดของหน้าซุปเปอร์สตาร์ของยูเวนตุสมาร่วมทีมหลังโชว์ฟอร์มโหดยิง2ประตูให้ทีมชาติโปรตุเกสทั้งนี้ปีศาจแดงและโรนัลโดมีข่าวเชื่อมโยงกันมาตลอดนะครับรวมถึงสโมสรเตรียมทุ่มเงินค่าเหนื่อย 17 ล้านปอนด์ต่อปีให้กับนักเตะเพื่อล่อใจที่จะให้ย้ายมาร่วมทีมพร้อมส่งปอป็อกบาให้เป็นดิวสลับขั้วก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาว่าโรนัลโดเตรียมที่จะย้ายออกจากม้าลายจูเวนตุสหลังเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความขอบคุณแฟนบอลเหมือนจะเป็นการบอกลาทีมซึ่งจากการโพสต์ดังกล่าวนะครับทำให้แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิ่งมีความหวังมากขึ้นจนออกมาเรียกร้องให้สโมสรเรียกร้องให้ทีมเซ็นสัญญาคว้าตัวโรนัลโดมาร่วมทีมในซีซั่นหน้าให้ได้ ปลายประการหลังทีมชาติอังกฤษของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าตอนนี้เขาฟิตสมบูรณ์เต็มที่และไม่มีอาการบาดเจ็บแล้วพร้อมที่จะลงสนามรับใช้ทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร 2020 แล้วซึ่งแม็กไกวร์เองได้ลงซ้อมไปหลายเซสชั่นแล้วและรู้สึกถึงความฟิตที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและคิดว่าตัวเองพร้อมในการลงสนามและกระหายที่จะลงสนามรับใช้ทีมชาติอังกฤษอย่างไรก็ตามครับการลงสนามของแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ต้องขึ้นอยู่กับแกเรธ เซาธ์เกตหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติอังกฤษว่าสามารถจะส่งลงสนามได้เมื่อไหร่ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปนี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานด้วยนะครับ